ใจกับลูกกับหลาน เห็นท่านอาจารย์ออดหลายครั้ง แต่ยังไม่เห็นบุญบารมีเพิ่น วันนี้มาเห็นบุญบารมี ที่ได้ทำ ที่ได้เอาใจใส่ต่อ ศาสนาก็ว่า บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรนู่น ได้มาเห็นที่อีก เลยไม่มีคำพูดเลยว่าเอาไว้ก่อน เช้าเช้าเนี่ยเอาให้ได้ฉันข้าวก่อน <laughs> ได้กินอาหารทางใจก็มองดูไปทางไหนขนาดที่ยังไม่ได้มองเห็นอะไรก็เห็น เห็นนิมิต หลายอย่าง ที่มาที่นี่ เอา ขอพูดเท่านี้ก่อน มันมีหลายอย่างก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร คติธรรมก็คงจะมีในใจของพวกเราทั้งหลายทุกคนได้รับข้อ ปฏิบัติ นั่นแหละ ถ้าเหลืออยู่ก็เหลือแต่เรายังทำยังไม่ได้พอทำยังเยอะเลยมาก คิดว่าสถานที่แห่งนี้ จะเป็นที่ เราจะมาร่วมกันสร้างบุญบารมี สร้างบุญ บารมี เนาะ พอละ นิมนต์ให้พรไป ว่าให้
ขออนุญาตให้โอกาสให้พรญาติโยมญาติโยมโมทนาบุญนะดีใจที่ พระมหาเถระสองรูปนะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกศิษย์หลวงพ่อชารุ่นแรกๆเลยโยมหาโอกาสที่ท่านจะมีความเมตตามาเยี่ยมถือว่าเป็นโชคดีสำหรับญาติโยมชาววัดป่าพุทธาราม และแม้ทั้งตัวกับผมเองกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อดำรง และก็หลวงพ่อโสภณนะซึ่งหลวงพ่อโสภณตอนอยู่เมืองไทยธรรมากราบอยู่เป็นประจำนะ ก็ญาติโยมตั้งใจรับพรนะรักษาใจของเราให้ดีนะ